Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีกับนิกกี้และพิพา กัมเบล โดยพันธกิจ Alpha International ประจำวันจันทร์ที่ 17 กุมภาพันธ์ 2025 วันที่ 48 เพิ่มพูนจิตสำนึกผิดชอบชั่วดีของคุณ ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน สุภาษิตบทที่ 5 ข้อ 1 ถึง 14 มาระโกบทที่ 2 ข้อ 18 ถึง 28 อพยพบทที่ 21 ข้อ 1 ถึง 22 และ 31 พระเยซูทรงตั้งคำถามผ่านข้อพระคัมภีร์ที่เราอ่านในวันนี้ว่า ในวันสะบาโตควรจะทำการดีหรือทำการร้าย คำถามนี้ทำให้ผมนึกถึงช่วงเวลาที่ผมยังไม่ได้เชื่อในพระเจ้า ตอนนั้นผมเชื่อว่าการกระทำทั้งหมดของมนุษย์ถูกกำหนดโดยร่างกาย จิตใจ และสภาพแวดล้อมที่เราเกิดและเติบโตมา ตามหลักเหตุผลของผมแล้ว ในเมื่อไม่มีพระเจ้า พื้นฐานทางศีลธรรมก็เป็นเพียงสิ่งที่มนุษย์สมมุติขึ้นมา ดังนั้นคำว่าดีและชั่วก็คงไม่มีความหมายอะไร แต่ลึกๆภายในใจแล้ว ผมรู้ว่ามีสิ่งที่เรียกว่าดีและชั่วอยู่จริงๆ และถึงแม้ว่าตอนนั้นผมจะยังไม่ได้เชื่อในพระเจ้า แต่ผมก็ยังใช้คำว่าดีและชั่วอยู่ จนกระทั่งผมได้พบกับพระเยซู ผมถึงเข้าใจว่าพระเจ้าทรงสร้างจักรวาลที่มีมาตรฐานทางศีลธรรมนี้ขึ้น และผ่านทางพระคัมภีร์ และเราได้เห็นการเปิดเผยถึงธรรมชาติของความดีและความชั่วอย่างชัดเจน โดยเฉพาะอย่างยิ่งผ่านทางพระเยซูคริสต์ผู้ทรงพระชนอยู่ พระเจ้าทรงประทานมโนธรรมให้เรารู้ว่าอะไรดีและอะไรชั่ว แต่มโนธรรมของเราอาจเลือนราง จึงต้องได้รับการเสริมสร้างด้วยความจริงที่ชัดเจนจากพระคัมภีร์ ในสุภาษิตบทที่ 5 ได้เตือนเราว่า ความชั่ว มักปลอมแปลงตัวเองให้ดูดี เหมือนริมฝีปากของหญิงชั่ว ที่หอมหวานเหมือนหยดน้ำผึ้ง แต่ปลายทาง นำไปสู่ความขมขื่นและความตาย ในสังคมปัจจุบันที่เต็มไปด้วยการยั่วยุทางเพศ ทั้งสื่อลามกทางอินเทอร์เน็ต และภาพยั่วยุรอบตัวเรา เราจึงจำเป็นอย่างยิ่ง ที่ต้องระมัดระวังตัวให้มาก เรื่องเพศสัมพันธ์ เป็นของประทานจากพระเจ้า แต่เมื่อใช้ผิดทาง ก็สามารถทำลายชีวิตของเราได้ ดังนั้น เราต้องหลีกหนีจากการทดลอง ไม่เพียงแค่หลีกเลี่ยง แต่ต้องหลีกหนีให้ไกลเลยทีเดียว เมื่อพูดถึงความดีและความชั่ว มีหนึ่งเรื่องที่เราต้องตอบตัวเองให้ได้ว่า พระเยซูทรงเป็นใครในชีวิตของเรา พระองค์ทรงเป็นคนดีหรือคนชั่วกันแน่ คนในสมัยของพระเยซู มองพระองค์แตกต่างกันไปต่างๆนานา บางคน อาจมองว่า พระเยซูเป็นคนชั่วร้าย บางอาจมองว่า พระองค์เป็นคนวิกลจริต หรือบางคนก็มองว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า พวกธรรมจารย์กล่าวหาว่า พระองค์มีผีเข้าสิง และบางคนคิดว่า พระองค์เสียสติ แต่การอัศจรรย์และคำสอนของพระองค์ แสดงให้เราเห็นว่า พระองค์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าจริงๆ ในพระธรรมอพยพ เราเห็นว่า พระเจ้าทรงวางกฎเกณฑ์ เพื่อส่งเสริมความดี และป้องกันความชั่วไม่ให้เกิดขึ้นในสังคม กฎหมายของอิสราเอล ในสมัยโบราณ อาจดูแปลกสำหรับเราในยุคปัจจุบัน แต่เมื่อเทียบกับกฎหมาย ของชนชาติอื่นรอบข้างในสมัยนั้น กฎหมายเหล่านี้มีความเมตตา และเป็นธรรมอย่างน่าทึ่ง ทั้งการปกป้องสิทธิของทาส และการดูแลคนต่างด้าว หญิงม่าย และเด็กกำพร้า ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่าพระเจ้า ทรงประสงค์ให้เราเป็นประชากรที่บริสุทธิ์ ไม่ใช่แค่ทำตามกฎระเบียบ แต่ให้เราปฏิบัติต่อทุกคนด้วยความรัก และให้เกียรติ และทุกคนถูกสร้างตามพระฉายาของพระเจ้า ลองใช้เวลาใคร่ครวญดูสักครู่ว่า เราในฐานะคริสเตียน ควรมีมาตรฐานมโนธรรม เรื่องความดี ความชั่ว มากกว่า หรือน้อยกว่าคนที่ไม่รู้จักพระเจ้า เราจะดำเนินชีวิต ในฐานะประชากรอันบริสุทธิ์ของพระเจ้า ให้มากกว่าที่เคย ได้อย่างไรบ้าง ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าที่รัก เราขอบคุณสำหรับมโนธรรมที่พระองค์ประทานให้แก่เราทุกคน ขอทรงโปรดช่วยเรา ให้มีสติปัญญา ที่จะแยกแยะ ระหว่างความดีและความชั่ว ขอทรงอย่าให้เราผ่อนปลน ต่อความเสื่อมทรามของโลก แต่ขอทรงประทานกำลังแก่เรา เพื่อจะต่อต้านการทดลอง และมีใจที่จะรัก และรับใช้ผู้อื่นมากขึ้นกว่าที่เคย เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน หากท่านต้องการอ่านบทอธิบายเพิ่มเติม สำหรับข้อพระคัมภีร์ทั้ง3ส่วน ได้แก่ปัญญานิพนธ์ พันธสัญญาใหม่ และพันธสัญญาเดิม ท่านสามารถศึกษา ร่วมกับพวกเราได้ที่ลิงก์ ในคำอธิบายใต้คลิปนี้ และ Every Day with God หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเดินทางตลอดทั้งปีนี้ จะช่วยทุกท่านให้เติบโต และลงลึกในพระเจ้ามากขึ้นในทุกวัน ขอพระเจ้าอวยพรครับ